ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่ผู้สู่คนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งบั้งไฟแสนคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง อยู่ตำบลฟ้าหยาดครับพี่น้องมื้อนี้ อำเภอมหาชนะชัยครับยโสเนาะ ก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผมมื้อนี้ เพิ่นจัดงานบั้งไฟเนาะ เป็นบั้งไฟประเพณี จัดทุกปีครับพี่น้องพอดีติดโควิด2 ปีเลยบ่ได้จัด ก็เพิ่งได้มาจัดปีนี้เนาะ เอาเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผมว่าบั้งไฟบั้งนี้อยู่ในฐานนี่สิบินได้สูงปานใดครับสิขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง มาเบิ่งในกันเนาะ
นะครับผม พยานสูงๆแบบเรื่องศาสตร์สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยเถินด้วยเถิน สำหรับไปหน่อยเวลาครับนะครับก็เห็นคนละนะครับเนื่องจากว่ามันโดนละนะครับ อย่าติดจักตัว รอสัญญาณธงละสำหรับบังไง เอาสัญญาณธงนะครับชุมชนหมู่ที่2บนฐานหนึ่งพร้อมขอทีมงานโชคดี3 2 1ไป เรียบร้อย ไปจะท่านเลย พี่น้องเห็นคนเด้อนี่เด้อนี่ เห็นคนนี้คนทั้งฐานก็ทั้งของล่างไฟนี่บังน้อยถ้าหายเด้อนะครับบังน้อยหาย บังโต้มือน่ะหายนะครับ
ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะ บังนี่หางขาดครับพี่น้องขาดหลุดออกจากบังไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ กำลังเบิ่งหางเนาะเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันครับว่า บั้งไฟหางขาดนี่สิได้หลายปานใดครับพี่น้องมาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆเนาะตอนนี้หางก็ เวียงออกไปเรียบร้อยแล้วครับเวียงออกไปจากบังแล้วครับตอนนี้ก็กำลังแนมกันอยู่ครับว่าสิได้จักวิครับเบิ่งด้วยกันครับ
ไฟนี่บังน้อยถ้าหายเด้อนะครับบังน้อยหาย บังโต้มือน่ะหายนะครับ ขอโทษขออภัยอาจารย์สร้างถึงเวลาเบิดความสามารถ คือไง
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่แสนนะครับ
หางขาดออกแต่มันสะบัดแล้ว
แปะคืน45 คะแนนนะครับบังใหญ่เด้อนะครับ45 คะแนน เป็น